แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน้า 2 ข้อ 1 แบบฝึกหัดบทที่ 1 ห.ร.ม. และ ค.ร.น. แบบฝึกหัด 1.1 ข้อ 1 เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง ข้อ 3 108 เท่ากับ จำนวนใดคูณด้วย 12 นะคะ เราอยากรู้ว่าจำนวนใดคูณด้วย 12 แล้วเท่ากับ 108 นะคะ เราก็นำ 12 ไปหาร 108 เนื่องจากคูณอยู่นะคะ เครื่องหมายตรงข้ามคูณก็คือหาร นำ 12 ไปหาร 108 เขียนในรูปของเศษส่วนได้ว่า เศษ 108 ส่วน 12 ต่อไปเราทำการตัดเลขนะคะ โดยใช้สูตรคูณ 12 12 คูณ 1 เป็น 12 ต่อไป 12 คูณอะไรจะได้ 108 12 คูณ 9 เป็น 108 ได้เศษ 9 ส่วน 1 เศษ 9 ส่วน 1 ก็คือ 9 นะคะ ข้อ 3 108 เท่ากับ 9 คูณ 12 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง VIP ม.1 เล่ม 1 เทอม 1 ราคาพิเศษเพียง 350 บาท สนใจ แอดไลน์ ID HappyLife 889 คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง VIP ป.6 เล่ม 1 เทอม 1 ราคาพิเศษเพียง 350 บาท สนใจ แอดไลน์ ID HappyLife 889 คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง VIP ป.3 เล่ม 1 เทอม 1 ราคาพิเศษเพียง 350 บาท สนใจ แอดไลน์ ID HappyLife 889 คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤษศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000,000%สนใจโทร 0825417999 แบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อาจารย์ธนกฤษศรีใส สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ ID TK242497